ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองคล้าร้องขอความชัดเจนในการที่นายกเทศมนตรีได้สั่งปลดรองนายกเทศมนตรีออกจากตำแหน่งทั้งที่ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเป็นทีมเดียวกันครับ ที่เทศบาลตำบลหนองคล้าอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายทรงวุฒิเสริมใสนายกเทศมนตรีตำบลหนองคล้าได้ลงมาพบกับประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองคล้าโดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพค้าขายในตลาดสดห้วยสะท้อนที่มีหนังสือร้องขอความชัดเจนในการที่นายทรงวุฒิเสริมใสนายกเทศมนตรีมีคำสั่งปลดนางอิงบุญศรีพรหมาออกจากตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองคล้าเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2555 ซึ่งมีผลให้ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีดังกล่าวว่างลง และจากการปลดออกจากตำแหน่งของรองนายกทำให้ประชาชนผู้ให้การสนับสนุนทีมชุมชนก้าวหน้าในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองคล้าซึ่งดำเนินการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2554 ผลการนับคะแนนในครั้งนั้นตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองคล้าปรากฏว่าได้แก่ผู้สมัครหมายเลข 1 นายทรงวุฒิเสริมใสหัวหน้าทีมชุมชนก้าวหน้ามีคะแนน 1,111 คะแนน ส่วนนายธนเดชบุญยงอดีตนายกเทศมนตรีผู้สมัครหมายเลข 2 ได้ 900 คะแนน จึงเป็นอันว่านายทรงวุฒิอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลหนองคล้าได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้ สำหรับผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองคล้าเขตเลือกตั้งที่ 1 ประกอบด้วยนายอนุพันธ์สิทธิพานิชนายชัยรัตน์สิทธิพานิชนางสุการดาอารามฉายนายจุมพลพงพานิชนายสำเนาอุตโมทและนายชัยสิทธิ์เตชะดำรงธรรม เขตเลือกตั้งที่ 2 ประกอบด้วยนายอภิชาติสมบูรณ์ธรรมนายบูชิตผลอุทิศนายชรัตน์กิ่งมณีนางนทีนวพรเพิ่มนายนวินวิทย์สินทวีทรัพย์และนายชลวัฒน์อ้นสุวรรณ สรุปผลการเลือกตั้งโดยรวมทั้ง2เขตเลือกตั้งทีมชุมชนก้าวหน้าที่มีนายทรงวุฒิเป็นหัวหน้าทีมมีที่นั่งในสภาจำนวน 7 ที่นั่ง ส่วนทีมพัฒนาท้องถิ่นของนายธนเดชบุญยงมีเพียง 5 ที่นั่ง และหลังจากได้บริหารงานตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าการบริหารงานมีข้อขัดข้องและอาจเกิดผลกระทบต่อระบบราชการและอาจสร้างความเสียหายต่อระบบการบริหารงานได้ และเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2555 ที่ผ่านมานายกเทศมนตรีตำบลหนองคล้าจึงได้มีคำสั่งปลดออกจากตำแหน่งของรองนายกเทศมนตรีดังกล่าวครับ